สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับบูมจะพาทุกคนนะครับมาพบกับเจ้า ADV350 นะครับรุ่น Touring Edition นะครับที่ทาง Honda นะเขาแต่งเป็น Touring มาให้จำนวน 100 คันนะครับจะพามาดูว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับกับตัวนี้นะครับเริ่มกันที่ชิ้นที่1นะครับเป็นกล่องหลังนะครับจากแบรนด์ Givi นะครับขนาดความจุ 42 ลิตรนะครับยังไม่พอนะครับเขาให้ rack ท้ายนะครับเป็นของ H2C มาเลยครับทุกคนชิ้นนี้นะครับคือการ์ดไฟหน้านะครับทาง Honda นะครับให้มาเอาใจสายทัวริ่งแบบจัดเต็มกันแบบนี้เลยนะครับแต่ข้างนะครับถ้าเป็นสายทัวริ่งนะครับจะขาดไม่ได้เลยนะครับทุกคนไว้กันล้มนะครับช่วยเราได้แน่นอนต่อด้วยพักเท้าของ H2C นะครับชิ้นนี้นะครับคืออารมณ์เหมือน Kevlar นะครับแต่เป็นสติกเกอร์นะครับทุกคนเอาไว้กันรอยนะครับเวลาเราขึ้นรถลงรถนะครับมันช่วยได้จริงๆนะครับต่อด้วยของแต่งจุกจิกจากแบรนด์ H2C นะครับเป็นฝาปิดน้ำมันเครื่องสีเงินแล้วก็กาดปั๊มน้ำสีเงินนะครับยังไม่พอนะครับให้แผ่นรองเท้านะครับเป็นตัวสีเงินจากแบรนด์ H2C มาด้วยนะครับยังไม่พอนะครับทาง Honda นะครับเอาใจสายทัวริ่งแบบจัดเต็มเลยนะครับทุกคนให้ชิวสีดำมาให้เราเลยนะครับชิวตัวนี้นะครับจะเสริมความสูงนะครับความกว้างนะครับไม่เหมือนชิวสีใสที่ติดรถตัว RS หรือตัวธรรมดาทั่วไปนะครับชิ้นนี้นะครับจะมีตั้งแต่รุ่น RS หรือ Touring ขึ้นไปนะครับตัวธรรมดาจะไม่มีนะครับเป็นการ์ดแฮนด์นะครับป้องกันเศษหินได้นะทุกคนเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Touring Edition นะครับของทาง Honda นะครับที่เขาแต่งมาให้เราจำนวน 100 คันราคา 197,500 บาทคุ้มไม่คุ้มลองดูนะครับ